เอาไปเต็มเต็มอีกหนึ่งดอกโอ้โห อันนี้คือโดนแล้วแบบ นี่มันศึกเจ้าเวหานี่หว่ามาเว้ยบินขึ้นบินขึ้นบินขึ้น เฮ้ยมามามาเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ถอยก่อนต้องโดนพลังมันเต็มๆต้องให้โดนพลังเต็มๆเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival ใน part ที่สิบแล้วนะครับโอ้โหสิบแล้วเหรอแป๊บเดียวครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตีบอสอีกเช่นเคยครับหลังจากที่จับ ชาออสไวเวิร์นได้ครับผมก็สถานะตอนนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยครับโหดสุดแล้วในบ้านนะครับเลือดสามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านนะครับก็ damage ไป สี่หมื่น กว่า stamina ไป สามแสน สามล้านหรือเปล่าเนี่ยเออสามล้านโคตรจะโหดเลยครับตัวต่อไปที่เราจะตีก็จะเป็นตัวชนิดเดียวกันครับแต่ว่าคนละคลาสนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบว่าไอตัวเนี้ยเป็น wyvern เหมือนกันครับแต่ พลังมันจะแตกต่างกันครับโอเคมาลองกันเลย ลองตีกันสักหน่อยดิว่าจะจับได้หรือเปล่าแต่ผมได้ครับอาหารมันไว้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ลานประหารอีกเช่นเคยลานเดิมครับโอเค เตรียมยาไว้ก่อนเลยยายา เอายาใส่สัตว์แล้วก่อนครับสองชนิดเลยครับ โอเคทุกคนพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับมาวู้ฮู้มาแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย มีลูกน้องด้วยเหรอ นี่ไงไม่โดน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงดังมากเสียงดังเกินนี่ไงเรียบร้อยโดนไปหนึ่งดอก เปิดกล้องก่อนเปิดกล้องแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสู้ยากนิดนึงครับโหเลือดไปร้อยกว่าล้านเลยเนี่ย ใจเย็นใจเย็นต้องเข้าแบบเข้าทำแบบระมัดระวัง เอาไปเต็มเต็มอีกหนึ่งดอกโอ้โห อันนี้คือโดนแล้วแบบ นี่อันนี้คือโดนแล้วนะเนี่ย ตัวเดียวไหวไหมตัวเดียวไหวไหม น่าจะไหวอยู่ เอาไปอีกหนึ่งดอกนี่ไงลูกน้องมันตาย โดนโดน อ่าโดนพลังเราไปทีก็ยี่สิบเจ็ดล้านถอยก่อนถอยก่อนพลังมันค่อนข้างโหดครับโหดจริงพลังมันอะ นี่ไงนี่ไงโดนไปหนึ่งทีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนนี่หว่า โคตรใหญ่เลยอะ เอาพ่นไฟพ่นไฟไปก่อน โว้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 ถอยถอยถอยอุ้ยพลังเป็นวงกว้างนี่หว่า เอาไปเต็มเต็มนี่ไงลดไปทีสิบล้านเลยครับ พ่นไฟใส่พ่นไฟใส่ ระวังลูกน้องมันระวังลูกน้องมัน ออกห่างออกห่างออกห่างโอ้โหเราโดนเราโดนเราโดนไฟเผาเราโดนไฟเผา ไฟ นี่ไงเต็มเต็มหนึ่งดอก โอ้ยดูเสียงพลังมันดูเสียงพลังมัน โคตรน่ากลัว หันกลับหันกลับหันกลับ นี่ไงเรียบร้อย ลูกน้องตายไปเลือดมันลดเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลือดมันลดแค่นิดเดียวเองอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน เจ้าหรอกิฟฟินกิฟฟินเหรอเผาไฟไปก่อน โดนไปเต็มๆอุ้ยโอ้โหไม่โดน เย้ยอะไรวะเนี่ยพลังมัน เอาไปกินหนึ่งดอกอุ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วเราก็โดนเหมือนกันดอกหนึ่งโอ้ตียากกันเนี่ยตียากกันเนี่ยบอกเลย นี่ไงนี่ไงอุ้ยโดนไปแค่ดอกเดียวเอง เผาไฟไปก่อนเผาไฟไป โอ้โหศึกเจ้าเวหา นี่มันศึกเจ้าเวหานี่หว่ามาเว้ยบินขึ้นบินขึ้นบินขึ้น เฮ้ย มามามาเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ถอยก่อนต้องโดนพลังมันเต็มๆต้องให้โดนพลังเต็มๆ เอาไปหนึ่งดอกนี่ไง พลังเราทีหนึ่งลดไปสิบล้านเลยครับแรงมาก เผาไปเผาไปเผาไป เว้ยอุ้ย มันมันโหดจังวะเนี่ย ศึกเจ้าเวหาศึกเจ้าเวหา นี่ไงโดนอยู่โอ้โหไม่โดน พ่นไฟไปพ่นไฟไป ว้าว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 โอ้โหลูกน้องมันก็แรงเหมือนกันเลยเนี่ย ศึกเจ้าเวหาตีกันอยู่บนฟ้า ถอยก่อนถอยก่อนมา โอ้โหชาออสกับสปิริตครับ เว้ยหุ้ย โอ้โหหลบพลังมันหลบพลังมัน เอามาอุ้ยทำไมบินแบบนี้เนี่ยถ้าบินบินอย่างเงี้ยปล่อยพลังไม่ได้เนี่ย ไม่โดนครับ เราต้องลงข้างล่างแล้วนิดนึงลงข้างล่างก่อน โอ้โหศึกเจ้าเวหามา นี่ไงเรานี่ไงเรา ลดไปเยอะอยู่เว้ย พลังมันไม่โดนเราสักครั้งเลยครับเพราะว่าเราบินอยู่เฮ้ย ฆ่าลูกน้องมันก่อนฆ่าลูกน้องมันก่อน ฆ่าไปฆ่าไปดี บินออกบินออกบินออก โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ เว้ยโดนปล่อยพลัง นี่ไง ไม่โดนครับ โอ้ศึกนี้ยาวนานศึกนี้ยาวนานมาก พ่นไฟไปโดนอยู่ วิไฟเราโดนมันแค่ล้านเดียวเองเหรอเนี่ย นี่ไง มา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  เราพ่นไฟได้เรื่อยๆพ่นไฟได้เรื่อยๆวู้ ศึกเจ้าเวหาจังหวะนี้มาเอาไปอีกหนึ่งดอกเต็มเต็ม โคตรแรง พ่นไฟไป สู้ยาว งานนี้เราต้องสู้กับมันนานๆนานหน่อยครับโอ้โหลิ้นพันกัน โดนไปเต็มๆอู้ไม่โดนโถ่เอ้ย นี่ไง ฆ่ากิฟฟินมันก่อนฆ่ากิฟฟินมัน เอาไฟไปกินเอาไฟไปกิน เลือดเรายังไหวนะเลือดเรายังไหวนะ เอามันเอามันอุ้ย โอ้โห ตายเลยเหรอเนี่ย ตายทั้งคู่เลยเหรอ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ตายคู่เลย เวรกรรมแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห การต่อสู้ที่ดูเดือดตายเป็นครั้งแรกครับสู้ไม่ได้ ชิบหายแล้วเอาของกลับมาคืนมาก่อนเดี๋ยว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 สปิริตเราตายเรียบร้อยครับมังกรเราตายโดนพลังมันแค่ดอกเดียวมา ต้องจัด Ripper ให้มันหน่อยแล้ว ไม่ได้แล้วทุกคนเราต้องเอาคืนครับ เราต้องเอาคืนเราต้องเอาคืน สู้มันไม่ได้โอ้โห ไอ พี ไป อย่างน้อยก็ต้องเอาตัวนี้หรอวะไปแก้แค้น ศึกเจ้าเวหา จบกันโอ้โหทุกคน มาแต่เราต้องเปิดเกาะก่อนครับ เปิดเกาะก่อน ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าตัวนี้ตายคือจบเลยเฮ้ย ถอยไป พวกเองยังไม่เจอกับพลังที่ ไร้ซึ่งการต่อสู้ได้ มันอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย เฮ้ย อยู่นี่ไง เอาไฟไปกินก่อน ไฟไปกินก่อนอุ้ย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  อย่าโดนพลังมันเด็ดขาด ปล่อยไฟเยอะๆปล่อยไฟเยอะๆโอ้โหต้องเอา Ripper มาแก้ให้มันนะเนี่ย ปล่อยไฟไปปล่อยไฟไป โอเค Ripper ไหวอยู่ Ripper ไหวอยู่ โอ้โห Ripper ได้ครับ Ripper ได้แต่ว่าโดนพลังไปไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ ปล่อยไฟไปเยอะปล่อยไฟไปเยอะ เว้ย เฮ้ย โอ้โห กระเด็นเลย นี่ไงเอาไฟไปกิน เอาไฟไปเอาไฟไป ปล่อยไฟเยอะปล่อยไฟเยอะปล่อยไฟเยอะ เหลือสี่ร้อยกว่าล้านแล้ว ปล่อยไฟไปโอ้โห บ้าเอ้ย เสร็จมากล้องด้องเลย อย่าใกล้พลังมันอย่าใกล้พลังมัน อืม ทำไมเราตายนี่ไม่รู้นะ สะบัดหางไป เอออย่านิ่ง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  ถ้านิ่งตายแน่ถ้านิ่งตายแน่ ถ้านิ่งตายแน่ถ้านิ่งตายแน่ ปล่อยพลังไปปล่อยพลังไปเอออย่าใกล้โย้ยโอ้ย อุ้ยโคตรเสียว กูละเสียว กูละเสียวกูเสียวมากตอนนี้กูเสียวมากเอาสะบัดหางไป นี่ไง อย่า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  อย่าเพิ่งตายเพิ่งตายเออมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วอุ้ยนี่ไงนี่ไงพลังมัน โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหไม่น่าหรอกมังกรเราตาย มา เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเว้ย เรียบร้อย โอ้โห มังกรเราตายเลย ไอ้บ้าเออทุกคน โอ้โหเราจะจับมันยังไงเนี่ย โธ่ เราได้ของอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เราไม่ได้ของอะไรมาเลยครับ ตายเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหเจอริปเปอร์เข้าไปริปเปอร์ยังสู้ได้แฮะ แต่ทำไมไอ้เมื่อกี้ทำไมเราตายวะ คือริปเปอร์เลือดน้อยกว่าตอนนั้นเยอะเลยมะเยอะเลยนะ ตายครับเดี๋ยวเราต้องจับใหม่แล้วโอเค ผมต้องไปจับตัวนั้นใหม่แป๊บนึงนะ เราต้องสู้กับมันอีกรอบนึงอ่ะ คือเราน่าจะสู้ได้ครับ ที่จริงอ่ะน่าน่าสู้ได้ที่จริง แต่ทำไมเราตายก็ไม่รู้โอ้โหบั๊กเลยผมต้องลงมาเอาไข่ฟาเบ็ดครับ เพราะว่าไข่ฟาเบ็ดที่บ้านหมดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาจับมันอีกรอบนึง นะฮะ ศึกเจ้าเวหาเรียบร้อยเลยผม มังกรผมตายเลย โอ้ทำไงดีเนี่ยลงไปเอาไข่ก่อน ไข่นี่จำเป็นครับ องค์ประกอบในการ เรียกสัตว์ออกมา โอ้โหโคตรเซ็ง โอเคเดี๋ยวเราไปคราฟมาแล้วก็ มาจับมันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่มันได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ได้ไปคราฟมานะครับคราฟมาได้ก็ประมาณสองอันนะครับแล้วก็อาหารมันเม็ดหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ จับเขาอีกรอบหนึ่งครับไม่รู้ว่าได้เลเวลเท่าไหร่มา เริ่มเลย สวัสดีชาออสวายวืน หัวใหญ่มากเอาละ ปูไฟลงไปก่อนอันดับแรกเรียบร้อย สะบัดหางไปโหเลือดเยอะมากเราจะปูพรมเรื่อยๆครับ ปูไฟเรื่อยๆให้มันวิ่งติดไฟ อย่าเผลอไปโดนพลังมันเด็ดขาดนี่ไง เรื่อยๆครับเรื่อยๆวางไฟไปวางไฟไปเอาหางไปกินนี่ไงโอ้โหเสียงกระตุกเลยทีเดียว นี่แหละว้าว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 โอ้โห เราโดนพลังในเราไม่เป็นอะไรนะบอกก่อนเราไม่เป็นอะไรนะบอกก่อน ปูไฟไปปูไฟไป ปูไฟไปก่อนปูไฟไปก่อน เอาไปอีกหนึ่งรอบไปอีกหนึ่งรอบ เราเคยสู้กับนายแล้วเราจับจังหวะนายได้ นี่ไงนี่ไง เอาไฟไปกินไฟนั่นแหละว้าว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 ให้กูขี่หรือยังไงเนี่ย นี่ปูไฟไปอุ้ยเหลือหกร้อยกว่าล้านแล้วแป๊บเดียว เอาไปอีกรอบนึงไป เอาหางไปกินนี่ไงเรา สวยสวยสวยว้าว แรงมาก ข้อดีของริปเปอร์คือมันมีเกาะครับ มันมีเกาะ พลังอ่ะ โดนแค่สัตว์แต่ไม่โดนเราครับปูไฟไปเรื่อยปูไฟไปเรื่อยนี่ทุกคนหูยโคตรแรง นี่ครับ หลังจากที่โดนเอ่อ Spirit Wyvern ตบไป หมดความโหดไปทันทีเลยเองอะ่ะ ผมว่าผมจะจับสองตัวแต่รู้สึกว่า อาหารของ ชาออสผมมีแค่อันเดียวครับ ปูพงไปปูพงไป นี่ไง โว้ว ไม่โดนเว้ย โดนแต่ไม่เป็นไรโดนแต่ไม่เป็นไร ปูพงไปให้หมดปูพงไปให้หมด เหลือร้อยกว่าล้านค่อยวิ่งออกเหลือห้าสิบล้านก็ได้ นี่ไง กัดไปด้วยกัดไปด้วยกัดไปด้วย เอาหางไปกินนี่ไงเฮ้ยเหลือร้อยล้านแล้ว ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น ห้าสิบล้านแล้วโอเค ออกมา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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายออกมาออกมา ออกจากไฟมา นี่ไง โอเคครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะให้มัน นี่ไง ระวังระวังระวัง ไล่กัดไล่กัดไล่กัดเอาก็พอแล้ว ถอยมาถอยมา เลือดเหลือสักประมาณ นิดเดียวครับมันจะแบบให้เราจับได้ นี่ไงเล่านี่ไงเล่าเหลือสี่ล้านแล้ว นี่ไงเล่าเหลือสามล้านห้า ไอ้ลูกน้องมันอย่ามายุ่ง ว้าววิพลังมันไม่โดน กัดไปสองล้านสี่ กัดอีกรอบหนึ่งล้านเก้า ให้จับไหมให้จับไหม ล้านสี่กัดเรื่อยๆกัดเรื่อยๆ อีกรอบหนึ่งโว้พลังมันระวัง ปล่อยลูกน้องมาอีกแล้วเหรอนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว โอเคโอเคมันให้จับแล้วมันให้จับแล้ว โอ้โหเลเวล ร้อยเจ็ดสิบครับ สุดยอดเลย โอเค เราต้องวิ่งหนีมันก่อนเราต้องวิ่งหนีมันก่อน ตอนนี้เรายังจับมันไม่ได้ครับ ถอยหน้าอย่ามายุ่ง โอ้โห นี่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  ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หนีไปก่อนหนีไปก่อนมันตามมาปะเนี่ย โอเคทุกคนมันไม่ตามมาแล้วเดี๋ยวเราจะเสกเป็นเอ่อม้ามานะครับทุกคน นี่เสกเป็นม้าเสกเป็นม้า แล้วก็ พาสสิทธิ์ตัวนี้ไว้ครับ มันคงไม่บินมาแถวนี้ ม้าเท่านั้นถึงจะต่อกรกับมันได้ โอเค พาสสิทธิ์เอาไว้พาสสิทธิ์เอาไว้ ม้าอยู่ไหนเนี่ยม้า ไอ้เต้าม้าโอเคลูกดอกยาสลบเราเตรียมไว้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะจับไปอีกรอบนึงครับจับไม่ยากมีประสบการณ์แล้ว ลูกดอกยาสลบเหลือห้าดอกโอเค เปิดเกาะ ไป let's go ม้าก็เลือดเยอะอยู่ครับใช้ได้อยู่ มันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยเนี่ย เราพลาดได้แค่สี่ครั้ง แสดงว่าเราต้องโดนในนัดหนึ่งต้องโดนให้ได้ มา ดอกเดียวครับลูกดอกยาสลบ origin ถือว่าแรง มหาศาลเลยทีเดียว นี่ไง โดนไหมไม่โดนครับทุกคนไม่โดน วนกลับวนกลับ เกือบจะโดนแล้วเมื่อกี้ เข้ามาใกล้ๆเร็วเข้ามาใกล้ๆเร็ว เองจงเป็นลูกน้องข้าซะให้โดยดีอ้าวหายวะ หายไปไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างเปล่า จับกันตอนกลางคืนเลยทีเดียวแหละผมบอกเลยเฮ้ย มันอยู่ช่องแคบมันอยู่ช่องแคบๆอยู่ช่องแคบเรายิงได้โอ้โหดูพลังมันดิ ไปไหนนะ มาทางนี้เร็วจะจับ เฮ้ยมันไปไหนของมันไม่รู้เนี่ย โอ้โหบินไปไหนวะเนี่ย ระยะนี้โดนไหมไม่โดนอะไรนี้ไม่โดนรอก่อนรอก่อน โดนแล้วสวย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวก่อน แต่จะห่างจากมันมาก อาหารเรามีพอดีครับ มีชิ้นหนึ่งพอดี โว้ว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 กระโดดลงพลัง อุ้ย โคตรเท่เมื่อกี้มามาไม่อย่างเท่เลย ไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างหลังเรา โห มัวมากนะเมื่อตามัว ห้าล้านแล้ว ต้องจับให้ได้ต้องจับให้ได้ต้องจับให้ได้ สลบยังเรียบร้อยโอ้โหทุกคน สลบแล้วครับ ปิดเกาะก่อนดีไหมเนี่ยโอเคลงไปเลยแล้วกันเอาอาหารใส่ให้มันไปครับ โอ้โหปะโถเอ้ยตัวนั้นตายเรียบร้อยวู้ฮู้ เหลืออีกหนึ่งตัว ที่เราจะต้องจับมันนะครับใช้ได้เลย ไอตัวนั้นศึกเจ้าเวหามันตายไปเป็นทีเรียบร้อยแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยตายเฉย เรียบร้อยครับในที่สุดก็จับคืนได้ไม่เป็นไร ผมนี่ไม่ชอบการสูญเสียเลยผมบอกก่อนผมต้องรีบจับครับ มันเปิดเกาะมันใช้เกาะไม่ได้เนี่ยเห็นปะ ฮะ หาอาหารให้มันก่อนหาอาหารให้มันก่อน เอาอาหารไปกินเอาอาหารไปกินเอาอาหารไปกิน โอเคครับ สุดยอดเดี๋ยวส่งม้ากลับบ้านก่อน คือข้อดีของพลังมันก็คือแรงอยู่ครับแต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีเกราะครับ โดนพลังตุ้มเดียวตายเลยอ่ะเดี๋ยวส่งม้ากลับบ้านไปก่อน มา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  รอตรงนี้รอตรงนี้เองเหรอรอตรงนี้ โอเคส่งกลับบ้านไปครับ สวย อ้าว ชาออสไวเบิร์นหายไปไหนเนี่ย มานี่เร็วๆไปไหนอะ มานี่มานี่ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เมื่อไหร่จะลงจอดละทีเนี้ย ตามมา ลงจอดนี่สเต็ปนี้ถึงจะขี่ได้ โอเคครับ ขอขี่หน่อย นี่โอ้โห กว่าจะจับได้ ปะโถทุกคน แหม เดี๋ยวค่อย up level มันอีกทีนึงครับ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวค่อยไปสู้ล้างแค้นอีกทีนึง แหมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม นะฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับ ด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปนี้ก็พูดไปเยอะนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับไปแล้วทุกคน See you again ครับ